สวัสดีค่ะ พบกับฝนศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ตลาดรถกลางคืน เปิดบริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนทุกวันนะคะ วันนี้เราจะพามาชมรถ SUV นะคะ MG ค่ะ คันนี้คือ MG ZS รุ่น 1.5D Plus Minor Change นะคะ ปี 2021 ค่ะ คันนี้ไมล์วิ่งแค่ 5,000 กิโลเองนะคะ ตอนออกป้ายแดงมาอยู่ที่ 739,000 ค่ะ เราขายเพียง 599,000 บาทค่ะ ประหยัดไปถึง 25%เดี๋ยวเราจะพามาชมว่าทำไมเราต้องซื้อคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ กระจังหน้าก็จะเป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะ ก็จะมีรูปลักษณ์ของกระจังหน้าที่โค้งมนนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED ค่ะ ไฟสปอตไลท์ด้านล่างก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์จากตัวเดิมมาแล้วนะคะ มาชมรอบๆคันกันเลยค่ะ ในรุ่น 1.5D Plus ก็จะเป็นล้อแม็กแบบ 16 ตัว Minor Change ด้านหลังนะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ไฟท้ายแบบ LED นะคะ ไฟสปอตไลท์แบบ LED มีเซ็นเซอร์หลัง 3 จุดนะคะ MG ZS คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 cc นะคะ 114 แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ ประหยัดน้ำมันอยู่ถึง 14-15 กิโลต่อลิตรนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับอัตราการเร่งของตัวลูกค้าเองนะคะ เรามาชมข้างในต่อเลยกันนะคะ คันนี้เป็นกุญแจแบบนี้นะคะ กุญแจแบบใหม่ค่ะ รถคันนี้มี book service นะคะ เรามาดูว่าเจ้าของเดิมออกศูนย์มาวันไหน ลูกค้าคนเดิมออกศูนย์มาวันที่ 10 เดือน 9 ปี 63 รับประกันศูนย์ต่อก็คือในระยะรับประกัน 4 ปี 120,000 กิโลนะคะ ก็จะหมดปี 2024 ค่ะ คันนี้วิ่งอยู่ 5,000 โลก็จะเหลืออยู่รับประกันอยู่ที่อีก 115,000 กิโลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออปชันข้างในนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรบ้าง คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ CVT ค่ะ 8 สปีดค่ะ จอ LCD สำหรับรุ่น D นะคะ ก็จะอยู่ที่ 10 นิ้วค่ะ ก็จะรองรับแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Pay Bluetooth USB ค่ะ พวงมาลัยตรงนี้ก็จะเป็นควบคุม ระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็รองรับการรับโทรศัพท์ อัตราการเร่งนะคะ หน้าจอก็จะเป็นแบบ3มิติแบบนี้นะคะ ในรุ่นตัว D นะคะ ทั้งหมดก็จะมีถุงลมอยู่ทั้งหมด 4 ใบนะคะ ก็คือคู่หน้า แล้วก็ตรงเบาะประตูนะคะ ภายในของรุ่น D ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง 2 สีก็คือดำสลับน้ำตาลค่ะ คันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นที่รองรับ iSmart แล้วนะคะ iSmart ของ MG ZS ตัวใหม่จะรองรับภาษาไทยให้ด้วยนะคะ เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันรองรับ MG ZS รุ่นนี้ได้ในมือถือนะคะ เราก็สามารถโทรหาศูนย์ MG เพื่อที่จะเข้าบัญชีใหม่ต่อได้เลยค่ะ ในกรณีที่เราเป็นลูกค้าคนใหม่ค่ะ ใหม่มากค่ะลูกค้า ข้างในยังไม่ได้แกะพลาสติกตรงหัวหมอนเลยค่ะในระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ ก็จะมีสัญญาณกะระยะถอยหลัง มีกล้องส่องภาพด้านหลังค่ะ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบอัจฉริยะ ระบบช่วยการออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะ